โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย หกสี่สาม นั่นเองนะครับผมนะ ก็มาปุ๊บนี่ก็เห็นช็อกโกแลตผมเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมลืมกดนั่นเองนะครับเพิ่งกดไปเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอยัดพลังก่อนนะครับด้วยการใช้ช็อกโกแลตยัดนี่แหละเดี๋ยววันหนึ่งนะ อ่ะยัดให้คอม้าแล้วกัน ตอนนี้ผมใกล้จะทำคอม้าเอ่อ ขีดหนึ่งได้แล้วครับ อ่า ขีดทองขีดหนึ่งเนาะ ของกรอบมันนะผมนะ อืม ช่วงนี้เราต้องอัพคอมากันไวหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มมีพี่ดำกันเยอะแล้วในเซิร์ฟนะผมนะ โคตรน่าเกลียดเลยฮะ โคตรเกลียดเลยนะ แม่งมาอะไรเยอะแยะกันเต็มเซิร์ฟไปหมดนะครับ แต่ก็ จะพยายามนะครับผมนะ อืม โอเค โอ้โห แม่ง ได้ตัวตรงซ้ำๆ อยากได้ตัว ตัวนี้ผมตัวม่วงนะ อืม โอเค เดี๋ยวไปอัปเดตพลังกันก่อนนะครับผมนะ ก่อนที่เราจะจะไป พี พี หรืออะไรก็ตามนะครับผมนะ อ่ะ ไป ตอนนี้อันดับของผมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สาม นะครับ ส่วนผ่านด่านอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ตัวละครสุดแกร่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ดี ไม่แย่เกินไปนะผม ส่วนกิลตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับ ประมาณนี้เนาะ อืม ก็ค่อนข้างที่จะดีไม่แย่นะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู อ่า แต่ละอย่างกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ต่อสู้เลยครับในศึกนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ตอนช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาผมไลฟ์แล้วผมจะได้ดูหรือเปล่านะครับ ในเซิร์ฟนี้นะครับ เพราะผมนี่เล่นอยู่สามเซิร์ฟนั่นเอง นะครับผมนะ ตรงนี้ก็รับของเสร็จเรียบร้อย โอเค ต้องคอยเช็คคอยอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ศึกดวลอันนี้เมื่อวานผมไม่ได้เข้ารอบชิงเนาะ ก็เลย ไม่ได้ดูนะครับผมนะ อ่ะ ใครที่อยากให้ผมดูรอบชิงอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะบอกผมได้นะครับ โอเค ไหนดูซิ อ๋อ มีคนตีผมนะครับ นี่โอ้โหคนนี้ตีผมบ่อยนะครับ ได้เสมออะไรเนี่ย เชี่ย แม่งตีกูไม่หยุดเลยนะครับ รอบที่แล้วก็ตีตีผมนะ รอบนี้ก็ตีผมอีกแล้ว แต่ตีผมไม่ตายนะครับ โอ้รอบนี้มีพี่ดำนะ แบบพี่ดำนี่ยืนแบบยืนเป็นหนวดแข็งเลยอ่ะ หนวดขาวเว้ย หนวดแข็งเฮียอะไรหรอ โอ้เพอร์เจอร์ โอ้โซนิกเขาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยเนี่ย เอาละครับ ซัดก่อนเลยอย่างแรก ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวกับเขาหรือเปล่านะ โอเค โดนสตันไป โอ้พี่ดำไม่โดนสตันนะนะประเด็น เรามาดูกันครับว่า เราจะทำยังไงนะครับ โป๊ะ โป๊ะผม โอเค ขึ้นนะครับอืม ยังไงครับปึ๊บ แตกมาครับโอ้โห แสดงว่าตัวผมค่อนข้างแรงนะครับ แรงใช้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไป พี พี กันหน่อยดีกว่านะครับ อืมสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์หิน ราชาอยู่ไหนไม่มาสักที อ่ะลองคนนี้แล้วกัน แต่ผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะโอ้โหเพชรมันจะหมดแล้วอ่ะตีแล้วสุดท้ายแล้วกัน ไม่อยากใช้เพชรเยอะนะครับ ผมรู้ว่าผมจะไหวไหมนะพี่ดำเขานี่เปิดก่อนนะครับ โอเคก็หวังว่าทีมผมนี่จะเปิดก่อนนะครับ โอเคเปิดมาแล้วหนึ่งรอบสตันไปแล้วครับพี่ดำโดนหรือเปล่าเอ่ยโดนนะครับเรียบร้อยครับผม โอเคโดน double ครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับโป๊ะโอ้โหลดแล้ว damage เริ่มลดแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามจัดมาแล้วผมปืนใหญ่จากกลเฮียนสักอย่างนะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว โอ้โหโดน damage ต่อเนื่องครับจังหวะนี้ ราชาที่ลึกฟาดมาแล้วหนึ่งที่เรียบร้อยครับ โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮียเอาละครับโดนแล้วผมจืบโป๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โป๊ะนะครับผม โอ้โหแทงครอบกูไล่ต่อยแล้วครับอือ ก็อัตราโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ปาดมาสี่สี่แสนใช่ไหมเมื่อกี้เออ โอเคผมปาดไปแล้วหนึ่งที ไม่มีการไล่ตีครับตอนนี้ ฮิปสแมชครับผมโบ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 โอ้โห โดนตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่พี่ดำเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือดน้อยนะครับแต่ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ผมเห็นคนใส่เจนอสเยอะมากนะแถวหน้าเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ แม่งเหมือนรู้อ่ะไอ้เหี้ยว่ากีกาสไนแม่งไล่ต่อยตัวที่มันแบบ อ่าเลือดที่เป็นอมตะก่อนนะครับไอ้เหี้ยแม่งขยันมากเลยอ่ะ เอาแล้วมึงงานงอกแล้วกู ยังจังหวะนี้ทำไงดีครับไม่รู้เหมือนกันครับแต่น่าจะโดนสแมัชแน่นอน โอเค stun ไปแล้วแต่ stun ไม่ได้ครับเข้า turn ที่สามนะครับ stun ไม่ได้แล้ว โอเคโบ๊ะ ไม่รู้จะยื้อ turn ได้นานแค่ไหนนะครับ ฮิปสแมัชมาแล้วผมโบ๊ะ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 โอ้โห เม็ดจิมกำลังเพิ่มเรื่อยๆครับคือตัวของ อ่าอะไรนะ พี่ดำเนี่ยควรจะแบบเม็ดเจมเนี่ยน่าจะให้เต็มหลอดก่อนเนาะ เพราะมันจะได้เพิ่มไม่ได้ไงอันนี้มันไม่เต็มมันเลยเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ เกลียดแม่งตรงนี้เลยไอ้สัตว์นะครับ กูแพ้ turn ปะเนี่ยแล้วกูจะตายวะ เสียดายที่ตัวละครผมตัวละครเพิ่มเม็ดเจมค่อนข้างน้อยนะครับ ฮิปสแมัชอีกรอบหนึ่ง ก็แรงใช้ได้อยู่ ฟาดไปครับ ฝั่งตรงข้ามมัน damage เยอะกว่ากูด้วยแหละ กูเลยสู้ไม่ไหวนะครับ ไม่แพ้ turn ก็แพ้ damage อ่ะอ่ะโอ้โห ราชาผมนี่ก็พยายามต่อยนะ มันต่อยไม่เข้าจริงๆนะครับ โอ้ นี่นี่ใส่สุดแล้วเนี่ยกู ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าผมอ่ะไม่ไม่มีนี่ด้วยเลยไอเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า speed อ่ะ ผมจะได้เปิดก่อนนะครับ มันจะได้ตายไวๆเนาะ มันตายช้านะครับ ยังไงครับ เกรวินกูยังไม่ตายสัตว์โคตรตึง เอ้ย เกรวินกูรอดมาได้ยังไงเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหวแล้วเม็ดเจมมันเริ่มเยอะแล้วครับ ผมว่าน่าจะแพ้ turn ว่ะ ไม่แพ้ turn ก็แพ้ damage นะ มันมีไม่กี่อย่าง พลังมันแรงมันนี่มันห่างกัน เอาตรงโคตรเกลียดพี่ดำเลยตอนเนี้ย ตอนแรกผมชอบนะ แต่อยู่ๆก็เกลียดแล้ว เหตุผลมันมันง่ายมากครับว่าทำไมกูถึงเกลียด ก็เพราะว่าพี่ดำมันเต็มเซิร์ฟไอ้เหี้ย ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะกันเต็มไปหมดก็ไม่รู้นะครับ โอ้กิจกรรมแจกแม่งทำให้เกมแม่งเออแดกไปแล้วตอนเนี้ย ไปที่ไหนก็เจอพี่ดำมาโคตรน่ารำคาญนะตัวมันอะเอาจริง ผมเกลียดตรงที่มันเป็นเพิ่มเม็ดเจมนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ แล้วพอกูก็ได้ฟรีเหมือนกันไอ้เหี้ย บ่นมากก็ไม่ได้อีก โอ้เหนื่อยเว้ย คนในกิลก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะครับ โอเค ใช้ได้ อ่ะ มีอะไรให้เราได้จัดกันอีกไหม ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะจัดอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผมมีตั๋วดำหนึ่งร้อยใบนะครับ ก็ เอ่อ เอาจริงกูอยากสุ่มราชานะ แต่ว่าราชามันไม่จำเป็นเท่าไหร่อ่ะ อีกไม่นานมันก็โดนแก้แล้วครับ มันโดนแก้ตั้งแต่อัศวินแล้วครับ แล้วก็ อ่า ด้วงอาชูล่าด้วยนะผมนะ ผมก็เลยไม่เอาเนาะ ผมกะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเปิดอาชูล่าก่อนนะครับ ใครที่อยากดูคลิปผมสุ่มอาชูล่าก็เตรียมตัวรอแล้วอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ ผมบอกแล้วผมจัดแบบเบิ่มๆคือลือแน่นอนครับ ใส่ให้สุดแล้วไปที่โดนตอกนะครับ อืม โอเคครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนี่หว่า เอ๊ะ เออว่ะยังไม่ถึงสิบนาทีเลย กูจะ โอ้โห กูจะลาโลกซะแล้ว โถ่เอ้ย ยังไม่ถึงสิบนาที รีบไปไหนอะน้องชาย อ๋อ กูลืมไปตรงนี้มันสู้ไม่ได้นี่หว่า แล้วกูสู้ใครดีเนี่ย อ๋อ ก็สอบทรายกู แม่งซ่อนตัวอีกแล้วไอ้เหี้ย เข้ากิวทักมาคุยกับผมก่อนได้นี่ นะครับ กูจะสู้กับใครได้บ้างเนี่ย ฮะ ล้มพี่ดำผมได้ไหม กูลองดูแล้วกันอ่ะโอ้แต่พลังมึงไม่ต้องสองล้านเลยนะน้องสองล้านเลย กูล้มได้ก็เฮียแล้วน้อง สองล้านเลย แม่งไม่ไล่ด้วยสัตว์เอ้ยโคตรเกลียดเลย เนี่ยเว้ยเนี่ยเว้ย โอ้โหโคตรหนาเฮีย อ๋อเรียบร้อยเดี๋ยวสะท้อนกูโดนอะไรสะท้อนวะ เนี่ย เดี๋ยวนะผมโดนอะไรสะท้อนน่ะ หรือว่าฝั่งตรงข้ามแค่ตีผมวะ หมายถึงไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะพลังของ ไอ้เผาไหม้อ่ะเอ้ยกูโดนเผาไม่ตายเลยเหรอ โอ้ยแม่พลังเท่าไหร่วะหน่วยสิบร้อยพัน หมื่นแสนล้าน ของกูเท่าไหร่อ่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเย็ดแม่ห่างกันตั้งหนึ่งล้านไอ้สัตว์สู้ได้ก็เหี้ยเลย โอ้โห กูนึกกูนึกว่าห่างห่างกันแค่ไม่กี่ล้านไอ้ห่างกันแค่ไม่กี่แสนไอ้เหี้ย เจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหพ่อมึงตายเลยทีเดียวนะครับ โอเคครบสิบนาทีพอดีนะครับวนไปวนมาโอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย ผมนี่เริ่มสู้ใครไม่ได้อีกแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกครับต้องรอตัวระดับ ยู อาร์ อย่างเดียวผมโอเค ก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปครับผมเราก็ต้องอ่าบอกคอนเซปต์นะผมนะในการจบกันก่อนนะครับโอเคใครที่ ชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มนี้ข้างบนหน้าจอเป็นรูปสีดำกันด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ ก่อนหน้านี้กูจะพูดทำไมวะกูจะปิดกูจะปิดคลิปเร็วไปไหนเออใช่ไหม เออไปทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ยอมเป็นกระสอบทรายหนึ่งวันแค่นั้นก็พอแล้วครับเดี๋ยวมึงรอวันกูเกิดถ้ากูเกิดเมื่อไหร่นะกูจะปาดไอ้พวกที่มันแบบว่าแบบเหิมไงแบบอ๋อพี่ดาวผมแม่งเก่งเกินพี่ดาวผมอึดเกินกูจะปาดไม่ให้หมดนะแล้วเจอกันน้องรัก อ่า มึงภูมิใจไปเลยนะไอ้เหี้ยไอ้หำดำๆของมึงไงควายไปละ